ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องเด้อผมกะสิมาประชาสัมพันธ์ให้พี่ให้น้องนะครับพี่น้องครับเรื่องของการ ปิดตลาดนัดโคกระบือนะครับพี่น้องครับเนื่องจาก พี่ๆน้องๆนี่สอบถามกันเข้ามาหลายนะครับพี่น้องครับว่าตลาดนัดโคกระบือบ้านหันนี่เพิ่นปิดบ่ว่าซั่นว่าเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอเมืองของจังหวัดมหาสารคามนี่ครับพี่น้องครับก็ถือว่าได้รับ การระบาดถือว่า อย่างรุนแรงแหละครับพี่น้องมีผู้ติดเชื้อหลายรายนะครับพี่น้องครับก็คือมื้อนี้ผมสิมาบอกพี่บอกน้องนะครับพี่น้องครับว่าตลาดนัดโคกระบือบ้านหันนี่นะครับพี่น้องเด้อ ปิดทำการชั่วคราวนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิปิดฮอดมื้อใดนั่นเดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้อง มาเบิ่งนะครับพี่น้องตามหนังสือตรงนี้แหละมีหนังสือออกมาแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ จากเป็นหนังสือด่วนที่สุดนะครับพี่น้องครับที่มค 0118/419 นะครับจากที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับพี่น้องครับลงวันที่ 31 มกราคมปี 2564 นะครับพี่น้องครับเรื่องขอความร่วมมือปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวนะครับพี่น้องครับคือเรียนผู้ประกอบการตลาดนัดโคกระบือในพื้นที่อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ ด้วยปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะครับในเขตพื้นที่อำเภอเมืองมหาสารคาม ปรากฏพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในระลอกใหม่หลายรายนะครับ ทำให้พื้นที่อำเภอเมืองมหาสารคามเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดประกอบกับที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคามครั้งที่ 5/2564 เมื่อวันที่ 31 มกราคมปี 2564 นะครับได้มีมติให้ขอความร่วมมือผู้ประกอบการปิดให้บริการเป็นการชั่วคราว เพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ โรคโควิด -19 นะครับดังนั้น เพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ โรคโควิด -19 นะครับอำเภอเมืองมหาสารคามจึงขอความร่วมมือ ผู้ประกอบการตลาดนัดโคกระบือในพื้นที่อำเภอเมืองมหาสารคาม ปิดให้บริการเป็นการชั่วคราวจำนวน 14 วันตั้งแต่วันที่ 31 มกราคม 2564 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2564 จึงเรียนมาเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไปขอแสดงความนับถือนายเนตรสุเทพสุมมาศนายอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับหนังสือออกจากที่ทำการปกครองนะครับกลุ่มงานบริหารงานปกครองฝ่ายความมั่นคงนะครับถ้าผู้ใดมียังสงสัยก็สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 043 721 369 ที่เป็น ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองนะครับพี่น้องครับซึ่งจากหนังสือนี้จะเห็นได้ว่านะครับพี่น้องครับก็คือตลาดนัดโคกระบือบ้านหันนะครับซึ่งเป็นตลาดนัดที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับก็ปิดทำการเป็นการชั่วคราวด้วยครับพี่น้องครับตั้งแต่วันที่ 31 มกราคม 64 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ปี 64 นะครับพี่น้องครับนี่แหละครับก็เลยอยากจะมาแจ้งพี่ๆน้องๆนะครับเนาะว่าตลาดนัดโคกระบือบ้านหันปิดเป็นการชั่วคราวแน่นอนนะครับพี่น้องครับส่วนตลาดนัดโคกระบือบ้านสมสนุกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ สิปิดหรือว่าปิดหรือว่าตลาดนัดของบ้านหนองกุงกระต่ายอำเภอนาเชือกนะครับพี่น้องครับจะปิดหรือว่าปิดอันนี้ก็ต้อง รอหนังสือจากส่วนราชการของทางอำเภอนะครับพี่น้องครับเพราะว่าหนังสือตัวนี้นี่ออกจากเฉพาะอำเภอเมืองนะครับก็ใส่ได้ในเขตเฉพาะอำเภอเมืองครับพี่น้องแล้วก็ในส่วนของ ในพื้นที่สารคามในมีตลาดใดจะปิดอีกแน่ก็ฝากพี่ฝากน้องก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกันแล้วกันครับหรือว่ารอจากหนังสืออย่างเป็นทางการจากทางอำเภอนะครับพี่น้องครับ จังในคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับพี่น้องครับก็ฝากมาประชาสัมพันธ์ให้พี่ให้น้องได้รับรู้รับทราบกันทุกๆคนนะครับพี่น้องครับก็ขอสวัสดีครับ